สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ยะโอ่งแตกเกษตรเซาะกราวกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆรู้หรือยังครับหน้าหนาว หอยไม่ค่อยไข่ เป็นเพราะอะไร จะแก้ไขยังไงไปดูกันเลยครับผม หน้าหนาวเนี่ยนะครับ เป็นอุปสรรค นะครับเป็นปัญหาที่สำหรับคนเลี้ยงหอยเลยนะครับอย่างประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านเราเองนะครับที่เป็นประเทศที่มีการเลี้ยงหอยแบบจริงจังเลี้ยงหอยแบบเป็นเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมเลยนะครับ ก็อย่างประเทศเกาหลีหรือเวียดนามเองนะครับถ้าช่วงหน้าหนาวนี้ ปิดฟาร์มงดซื้อขาย พันธุ์กันนะครับในช่วงหน้าหนาวนี้ สาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ด้วยกันครับผม ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมานะครับประมาณสักสองอาทิตย์กว่าๆนะครับผมก็ไม่ได้ทำวิธีป้องกันอะไรเลยนะครับทั้งๆที่ผมก็รู้อยู่นะครับว่ามันมันจะมีผลกับการเลี้ยงหอยที่ผมไม่ทำการป้องกันเพราะว่าผมจะศึกษานะครับว่ามันมีปฏิกิริยามีการเกี่ยวข้องกับหอยยังไงนะครับ จากการสังเกตของผมนะครับ อันดับแรกนะครับหอยจะเกิดการตายมากในช่วงเข้าฤดูหนาวแรก เป็นเพราะว่าหอยบางตัวไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับ ความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้นะครับทำให้เกิดการช็อกน้ำแล้วก็ตายนะครับ แต่หลังจากการตายในครั้งนี้นะครับผมสังเกตได้ว่า ถ้าหอยที่เขาปรับตัวเข้ากับอุณหภูมิได้แล้วนะครับการตายเขาจะน้อยลงมากนะครับถ้าเทียบกับ ช่วงเวลา ของหน้าอื่นๆนะครับ อันดับที่สองที่สังเกตเห็นได้เด่นชัดก็คือไข่จะน้อยลง ไข่นี่จะน้อยลงมากนะครับในปริมาณที่พ่อแม่พันธุ์จำนวนใกล้เคียงกับของเดิมนะครับปกติก็จะวันหนึ่งก็จะไข่เยอะแต่ เข้าหน้าหนาวมาปุ๊บไข่จะ เห็นได้ชัดว่าไข่น้อยลงหรือบางวันเองนะครับก็แทบจะไม่ไข่เลยนะครับผม ถ้าสังเกตกันจริงๆนะครับจะพบว่าหอยนะครับตัวหอยเอง เขาจะมีการเคลื่อนไหวที่น้อยลง คือไม่ค่อยล่าเริงก็คือเกาะกลุ่มกันนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวน้อยลงกินอาหารน้อยลงแน่นอนไข่เขาก็น้อยลง ก็สรุปได้ว่าช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ขบวนการบอตาลิซึมของหอยเองนะครับเขาจะลดขบวนการนี้ เขาจะไม่ใช้พลังงานมากนะครับเขาพยายามอยู่ตัวนิ่งๆกระบวนการบอตาลิซึมนี้นะครับ อาจจะเปรียบเท่ากับการ อาจจะเท่านะครับกับการจำศีลเลยนะครับ เป็นเพราะว่า หอย เขาจะรู้นะครับก็คือว่าถึงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ เขาจะรู้ว่าฤดูนี้ไม่เหมาะกับการขยายพันธุ์ของเขา เป็นธรรมชาติของเขาที่เขาจะ เหมือนเหมือนเป็นฤดูที่เขาพักผ่อนนะครับหลังจากที่เขาตากตามขยายพันธุ์มา ทั้งปีนะครับเขาก็รู้ว่า ฤดูนี้ไม่เหมาะกับการขยายพันธุ์ของเขา เขาก็เลยพยายามที่จะทำตัวให้นิ่งไม่เคลื่อนไหวอะไรมากลดการใช้พลังงานเนาะเพื่อจะรักษาชีวิตของเขาไว้ เพื่อ เมื่อถึงสภาวะปกติสภาวะที่พร้อมที่จะขยายเผ่าพันธุ์เขาก็จะ เร่งขยายเผ่าพันธุ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องเข้าใจความคิดของหอยก่อนนะครับ หอยเชอรี่นะครับเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่จัดอยู่ในตระกูลของเอเลี่ยนนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเข้าถึงความคิดของหอยก่อน หอยความคิดแรกของหอยนะครับ เหมือนหอยถูกโปรแกรมมาเลยนะครับคือเขาไม่ได้มีความคิดเหนืออื่นสิ่งใดเลย เขาต้องการรักษาเผ่าพันธุ์ต้องการขยายเผ่าพันธุ์เท่านั้นเองนะครับ จึงไม่แปลกนะครับในสภาวะ ที่เหมาะสมสำหรับการขยายพันธุ์เขาจะขยันเขาจะเร่ง ขยายพันธุ์อย่างเต็มที่อย่างแบบไม่คิดชีวิตนะครับเราจะพบเห็นได้ว่าหอยบางตัวนะครับ ที่เขามีการวางไข่ ที่วางไข่แบบรังใหญ่ๆนะครับ หลังจากการวางไข่เสร็จเรา จะเห็นได้ว่าหอยเขาจะมีการตายนะครับ ผมเรียกอาการนี้ว่าการไข่ทิ้งทวนนะครับนั่นคือเขาตั้งใจที่จะขยายเผ่าพันธุ์ของเขานะครับ ก็เป็นการตอบคำถามอีก อย่างหนึ่ง ที่เพื่อนๆชอบถามกัน ว่า ฉันเลี้ยงหอยอย่างดีแล้วทำไมหอยตายนะครับ ก็คือผมจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของเขานะครับเพราะว่าหอยเขาคิดแค่ขยายพันธุ์นะครับบางทีเขาก็ไม่ได้ คำนึงถึงชีวิตตัวเองเนาะบางทีเขาก็ คือเขาเต็มที่นะครับบางทีก็ขยายพันธุ์จนพลังงานตัวเองหมดก็เกิดการตายขึ้นนะครับมันเป็นเพราะสาเหตุอย่างนี้นะครับเขาขยันจัด สำหรับวิธีการแก้ไขในฤดูหนาวนี้นะครับผมก็จะแนะนำเป็นสามวิธีนะครับสำหรับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีพ่อแม่พันธุ์นะครับไม่ค่อยเยอะหรือมีจำนวนจำกัดนะครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการจำศีลนะครับ และแน่นอนครับวิธีการจำศีลที่ดีที่สุดก็คือ การจำศีลในดินนะครับ ส่วนวิธีการ ทำยังไงยุ่งยากไหมอันนี้เดี๋ยวผมจะลงลึกให้อีกทีนะครับรับรองว่ามันไม่ได้ยากนะครับวิธีทำก็ง่ายๆแล้วก็ save พ่อแม่พันธุ์ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับต้องบอกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับก็ช่วยกดติดตามช่องคนติดหอยไว้นะครับเดี๋ยว ผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดในคลิปหน้านะครับว่าวิธีการทำยังไง ข้อดีก็มีอีกอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็ทำการจำศีลไว้ เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเลี้ยงมาเสียเวลาให้อาหารเขามาเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็เป็นการพักไปเลยนะครับ แล้วก็จะเลี้ยงอีกทีก็คือพ้นฤดูหนาวแล้วเรามาปลุกเขาขึ้นมาเลี้ยงอีกทีนะครับ วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่เซฟพ่อแม่พันธุ์ได้ดีที่สุดครับ วิธีที่สองนะครับ เอาไปปล่อยลงในบ่อธรรมชาตินะครับ หอยเขาก็จะตัดสินใจเองนะครับ ว่าเขาจะไปซุกอยู่ตามดิน หรือเขาจะไปอยู่ในพื้นที่ที่น้ำลึก อยู่ในอุณหภูมิที่เขาต้องการ เขาก็สามารถจะอาศัยอยู่ได้ หอยเชอรี่เขาเป็นหอยที่มีความสามารถพิเศษนะครับ เขาสามารถอยู่กับน้ำที่อุณหภูมิศูนย์องศาได้นะครับ ขอแค่มีอาหารให้เขาเพียงพอแค่นั้นนะครับ เขาก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับ วิธีที่สามนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงในบ่อผ้าใบเองหรือบ่อปูนเองนะครับ แล้วก็ไม่มีบ่อธรรมชาติ แล้วอยากจะรอดพ้นจากฤดูหนาวนี้นะครับ ก็คืออาจารย์หลายท่านก็ได้แนะนำมานะครับ ให้เพิ่มระดับน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็เอาแหนแดงเนาะปกคลุมผิวน้ำไว้นะครับ เป็นการลดความเย็นจากอากาศที่มาสัมผัสกับน้ำนะครับ วิธีการนี้ก็ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความสามารถของผู้เลี้ยงนะครับ ให้เพื่อนๆไปลองปรับใช้ดูนะครับ ว่าตัวเองนะเหมาะสมกับอะไรนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ผมก็จะพยายามทดลองสรรหาวิธีนะครับ ที่จะเอาชนะธรรมชาติในหน้าหนาวไปให้ได้นะครับ จะได้มีข้อมูลมาเสิร์ฟเพื่อนๆนะครับ ว่าหน้าหนาวปีหน้าเราควรรับมือกันยังไง แล้วบังคับเอาชนะธรรมชาติให้มันไข่ได้ปกติ อย่างไรช่วยกดติดตามช่องไว้นะครับ จะได้มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ เมื่อก่อนจับหอยและเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอยขอบพระคุณครับ